สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD เฮ้ยจ่าหายไปไหน เฮ้ยจ่าไม่มาทำคลิปเตือนพี่น้องพี่น้องเกี่ยวกับใบคงใบเขียวหรือ Citizen หรือว่าเอ่อหรือว่าเกี่ยวกับวีซ่าหรือสถานการณ์ Immigration ตอนนี้จ่าไม่มาทำคลิปอีกเหรอครับ ไม่ทำไมหายไปเลย คือจ่ายังอยู่ตรงนี้แหละครับ ไม่ไปไหนหรอกครับอ่า แล้วจ่าก็ยังรับทำช่วยเหลือพี่น้องชาวไทยในชุมชนในอเมริกาแบบไม่คิดตังค์ไม่ขออะไรทั้งนั้นนะฮะ แบบช่วยทำทั้งช่วยให้คำชี้แนะการกรอกแบบใบเขียว Citizen หรือแม้กระทั่ง เอฟ เอส สองสี่ศูนย์ หรือว่าแจ้งเกิด ที่อยู่เมืองไทยนะฮะ หรือแม้กระทั่งคนที่ทั้งแต่งงานทั้งวีซ่าคู่หมั้นต่างๆ ยังทำอยู่แล้วไม่คิดตังค์เต็มใจช่วยครับ แปด ห้า แปด สอง เก้า หนึ่ง เก้า สี่ เจ็ด สอง แปด ห้า แปด สอง เก้า หนึ่ง เก้า สี่ เจ็ด สอง เต็มใจช่วยครับ ยังทำอยู่ครับ แต่จะหายไปไหนแล้วครับ ก็คือแบบนี้ครับ คือไม่ได้หายไปไหนหรอกครับ ก็คือแบบว่า อันไหนที่มี ข้อมูลโดยตรงนะครับ แล้วก็ข้อมูลที่แท้จริงเราก็มาทำคลิปแหละ แต่หลังๆมานี้มัน มันสเปะสปะมันเยอะไปหมดนะครับ บางคนก็ เอ่อ คือผวาไปหมดแล้ว แล้วก็มีหลายอินฟลูเอนเซอร์หลายยูทูบเบอร์หลายๆท่านก็มาทำข้อมูลเกี่ยวกับนี้ เรามันก็ไม่ใช่เนื้อที่ของเราแล้ว เราก็เอ่ออยู่ ทำในสิ่งที่เราทำที่จ่าได้พูดไปตอนต้นคลิปว่าจ่าช่วยอะไรบ้าง แบบไม่คิดตังค์ช่วยแบบทั้งใจเทใจให้และช่วยเต็มที่นะครับ แต่ที่จะ รู้สึกแบบนอยๆหรือ เอางี้ดีกว่า สิ่งที่จ่าจะพูดไปต่อไปนี้เนี่ย มันอาจจะทำให้บางคนอาจจะแบบ เฮ้ยจ่าทำไมเองคิดแบบนั้นเฮ้ยทำไมทำไมเชื่อแบบนั้นอะไรแบบหมูทำไมเป็นคนมีอคติ คือผมขอบอกเลยว่าผมเป็นคนตรงๆ แล้วก็พูดตรงๆ แล้วก็ไม่ต้องอ้อมค้อม แล้วก็นี่เป็นสิ่งที่ผมเชื่อ และเป็นความรู้สึกของผมหมดเลยนะ มันไม่เกี่ยวอะไรกับใครทั้งนั้น คือแบบนี้ครับ หลังๆมาเนี่ยมันก็จะมีคลิปจากอินฟลูเอนเซอร์หลายๆท่านที่เขาทำนะครับ แล้วก็จะมีคนถามกลับมาถามจ่าจ่า ไปดูคลิปนี้คนนี้ไหมไปดูคลิปทนายคนนี้ไหมไปดูกันนี่นี่ไหมโอ้ดูแล้วโอ้กำลังโอ้ต้องไปลงชื่อต้องไปลงนามว้าว้าว้า คือคือแบบนี้ครับ ข้อมูลเหล่านี้มันไม่ใช่ว่ามันไม่ดีฮะมันก็ดีมันทำให้เราแบบตื่นตื่นตัว proactive แต่ตื่นตัวเพื่อซึมซับข้อมูลแล้วก็หาข้อเท็จจริงมันไม่แปลกหรอกครับ แต่เราต้องไปหาข้อมูลแบบเข้าไปอ่านในเว็บไซต์เอง ยู เอส ซี ไอ เอส ดอท กอฟ นะครับ ขอบอกเลยว่า มาถามจ่าจ่าก็ไม่รู้หรอกเพราะจ่าก็เลิกฟัง ไม่ไม่ฟังอะดีที่สุดละมันไม่งั้นมันจะคิดเยอะนะฮะเพราะอย่างไรก็แล้วแต่ถ้าอยู่ผิดกฎหมายก็ผิดกฎหมายจะไปลงทะเบียนจะไปทำอะไรมันก็ไม่ได้ ตราบใดที่คุณยังไม่ได้ petition หรือว่ามีคนคู่สมรสหรือว่ามีทางออกก็คือคือใบเขียว ไม่ว่าคุณจะทำอะไรไม่ว่าแบบไหนมันก็ผิดกฎหมายหมดอะ ไม่ว่าคุณตอนนี้รัฐบาลชุดนี้เราก็รู้อยู่แล้วว่าเขากำลังสุดโต่งมากๆแล้วในการที่ไปเพิ่มรายชื่อไปลงทะเบียนนู่นไปลงนี่ไม่เอาทำอย่างเงี้ยแล้วทนายก็ คือคือคือนี่คือความความเชื่อของผมเนาะทนายเขาก็มาบอกโอ้ยเนี่ยมีก็มีโทษอย่างนี้จับมีทำไม่ดีนี่มีต้องมีการลงโทษติดคุกติดคุกข้อปงข้อปรับอย่างงี้ ลึกๆของผมผมมองว่า ถ้าเขาบริสุทธิ์ใจจริงอยากจะมาช่วยชุมชนคนไทยจริงๆเฮ้ย ไปว่ากล่าวคดีความฟรีแต่มันก็เป็นไปไม่ได้เพราะมันเป็นเนื้องานของเขาอะ สร้าง ความตื่นตัวตื่นทำให้คนแบบ หาลูกค้าทางอ้อมหรือเปล่าไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้อันนี้แล้วแต่พี่น้องตัดสินใจเองแต่ผมมีคำตอบของผม เอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลดีไหมก็ดีแต่ผมก็เลิกฟังเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ไปฟังอินฟลูเอนเซอร์แล้วกลับมาถามผมว่าเนี่ยสิ่งที่อินฟลูเอนเซอร์คนนี้คนนี้พูดนี่มันจริงไหมจ่า ผมไม่รู้ผมไม่ตามผม ถ้าคุณในสถานะที่คุณยังผิดกฎหมายไม่ว่าคุณจะเอาหนึ่ง สอง สาม สี่หรือสี่ สาม สอง หนึ่งหรือสอง สาม หนึ่ง สี่ มันก็ผิดกฎหมายอ่ะคุณ overstay อ่ะคุณจะไปลงนู่นลงนี่มันมันเสียสติเสียเวลาเก็บเงินแจ็คพอตออกที่คุณคุณก็ต้อง ทำตัวทำใจก็คือโดนถูกส่งกลับคราวเนี้ย ไอ้ข้อมูลต่างๆหรือกฎหมายใหม่ๆหรือ policy ใหม่ๆที่เข้ามาที่บอกว่าโอ้ยจะมีอย่างเงี้ยเอาอย่างนี้ดีกว่า กลุ่มคนที่เขาเพิ่งจับไปเนี่ย เขา processing แล้วส่งกลับ มีใครติดคุกไหมไม่มีมีใครอะไรที่แบบคิดคิดแบบ logic อะคิดแบบ คือ คือคือรัฐบาลชุดนี้อยากให้ทำแบบล้านล้านสิ่งล้านอย่าง แต่มีเจ้าหน้าที่ แค่หยิบมือมันก็ทำกันไม่ครบอยู่แล้วอะ คือคือนี่คือนี่คือเรื่องนี่คือความจริงอะแล้ว ไอการที่ว่าเราจะอ่า จะไอไอกับข้อมูลจากอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆที่มาทำคลิปเล่าโอ้ยเนี่ยไปทำเนี่ยคนไม่มีใบอย่างนี้ก็จะโดนอย่างนี้โดนผมเข้าใจอ่ะผมอย่างที่ผมบอกไงนะไม่หนึ่งสองสามสี่สี่สามสองหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสี่หนึ่งสามสองมันก็ผิดหมดแหละไม่ว่าคุณจะไปคุณจะเปลี่ยนตัว rearrange order ตัวไหนคุณก็ผิดอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณยิ่งดูยิ่งเยอะคิดเยอะจิตตกบ้าไปอีกเก็บเงินพี่น้อง นะไหนๆคุณก็มันคุณเลือกมาเส้นทางนี้แล้วก็เก็บตังค์ เก็บตังค์แล้วไอ้อย่างที่ผมบอกเปอร์เซ็นต์ที่มันหวยจะมาออกที่คุณเนี่ยมันน้อยยังมันยังต่ำมันยังต่ำมากๆต่ำมากๆเอ่อแล้วแล้วไอ้การที่ว่าเอ่อเก็บตังค์ฮะถ้าถ้าถ้าหวยออกกับเราเมื่อไหร่อย่างที่จ่าได้เคยทำคลิปไว้ก็เอ่อต้องมีให้ให้เอ่อมี access เรื่องการงงการเงินอะไรให้มัน ให้มันครบพร้อมหรือว่าฝากสั่งเสียคนทุกๆคนที่ใกล้ตัวเราก็ได้ทำเพียงได้ทำได้เพียงเท่านั้นนะฮะแต่แต่ว่าไอ้การที่เขาเพิ่มกฎหมายมาเนี่ยมันก็ไม่แปลกหรอกที่รัฐบาลชุดนี้เขาก็จะเพิ่ม ให้มันตีกรอบให้มันเล็กลงเล็กลงเล็กลงจนบีบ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 อะแต่เราไปทำตามเราไปนั่งฟังอินฟลูเอนเซอร์มันมันก็พูดง่ายกับกฎที่เขาจะบีบบีบบีบอะแต่ logic หรือว่าเรื่องที่ความเป็นจริง ที่มันจะเกิดขึ้นอะ จะไปติดคุกไหม คุณไม่มีคุกจะอยู่ มัน processing ถ้าจับคนผิดกฎหมายทั้งครบหมดตอนเนี้ย คุกแม่งล้นน่ะ มันไม่พออ่ะ คือ เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่พอที่ processing กลุ่มคนเหล่านี้เลยอ่ะ มันทำกันไม่ทันอ่ะ มันมันเยอะเกินอ่ะพี่น้อง คือคือผมไม่ได้ว่าห้ามฟังเขานะ คือฟังแล้วแล้วถ้าพี่น้องคนไหนอยากจะรู้ความจริงนะ ผมแนะนำเลย U S C I S dot gov เป็นเว็บไซต์ของข้าราชการ แล้วเขาก็โพสต์ทุกอย่างว่าอัปเดตหรือเพิ่ม policy ตัวไหน ว่ามีบังคับใช้ตัวไหนตัวไหนทันที เข้าใจอยู่บางครั้งอ่านภาษาอังกฤษไม่เป็นหรือไม่เข้าใจแบบถ่องแท้ ก็อย่างที่ผมบอกไงก็ฟังมาแล้วก็ไปหาข้อมูลอ่านตรงเนี้ย ถ้ามันบังคับใช้มันก็จะบอกบังคับใช้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมผมฟังนะ แต่ผม verify ในการที่เข้าไปอ่านเพื่อมัน match แล้วผมก็ เข้าใจว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้ แต่แต่อย่างไรที่แล้วก็แล้วแต่ครับ รัฐบาลชุดนี้เพราะผมก็คุ้นเคยกับระบบราชการที่ผมเคยทำมันมีเปลี่ยน policy กันเกือบทุกวันน่ะ ฟอร์มแม้กระทั่งตัวฟอร์มหรือข้อบังคับต่างๆ เปลี่ยนกันทุกวัน เพื่อให้ตามสถานการณ์โลกหรือตามสถานการณ์ของในประเทศนั้นๆ กับ <laughs> ผมก็เลยรู้สึกแบบ เหนื่อยๆแล้วก็หน่อยๆไม่ใช่หน่อยๆอ่ะแบบเหนื่อยๆคือเป็นห่วงพี่น้องอ่ะคือคือเขาตื่นตระหนกตื่นมากอ่ะแต่เราเหมือนเป็นเหมือนเป็นคนลดทุกข์หรือว่าให้เขาใจเย็นลงอ่ะกับไอ้พวกที่แบบ สร้างคอนเทนต์ ก็คอนเทนต์ก็ดีแหละไม่ได้ว่าคอนเทนต์ไม่ดี แต่ว่าเมื่อคนเสพแล้วเนี่ยตื่นตระหนก แล้วก็คำถามก็มาอยู่กับจ่าเยอะแยะไปหมดจ่าจริงไหมจ่าจริงไหม ถ้าถ้ามันจริงแล้ว มัน มันก็ มีผลกับเราไหมก็มีแต่ว่า แต่คุณก็อยู่ผิดกฎหมายอยู่ดีอะไม่ว่าคุณจะทำอะไรยังไงมัน มันก็ผิดกฎหมายอะคุณ overstay อะคุณ violate แล้วอะ ผมก็ไม่ได้หายไปไหนหรอกครับอยู่ตรงนี้แหละฮะก็ เอ่อและอีกอย่างก็ที่ไม่เงียบๆไปเพราะ คุยโทรศัพท์แต่ละวันนี่คือแบบ เยอะมากเยอะเยอะมากจนแบบ เอ่อคุยกัน <laughs> ไม่รู้จะคุยยังไงก็แล้วมันมันบางครั้งเราเราคุยซ้ำกันจน เรายังไม่รู้ใครเป็นใครนะฮะแล้วเขาโทรมาแล้วเขาต้องเล่าใหม่เพราะว่าเพราะว่าถ้าผมไม่ได้อยู่หน้าคอมพิวเตอร์ผมก็จะผมก็ไม่รู้ว่าข้อมูลคนนั้นคือใครอะไรเงี้ยแต่ถ้าผมอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ผมจะเขียนแบบ log ไว้ไว้ไว้ว่าอ๋อคนนี้คุยเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่ได้ไปไหนหรอกครับก็ทำงานอ่าช่วยเหลือชุมชนชาวไทยอยู่อาสาสมัครแล้วก็ทำเองไม่ไม่ได้หวังอะไรไม่ ไม่รับตังค์ไม่รับค่าจ้างไม่อะไรทั้งนั้นครับคือเต็มใจช่วยนะฮะแล้วก็ เอ่อ เราไม่ได้ทำคลิปเพื่อหวังยอดวิวเราไม่ได้ทำคลิปเพื่อมีอะไรแอบแฝงเราก็ทำด้วยใจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผม ผมก็ไม่ได้หายไปไหนหรอกครับนะ ถ้าใครฟังข่าวหรือฟังอินฟลูเอนเซอร์ท่านไหนก็ก็อย่างที่ผมบอกฮะ ฟังหูไว้หูครับ แล้วก็หาข้อมูลจากเว็บไซต์โดยตรง เพื่อให้เรา ตื่นกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ถ้าฟังมากแล้วจิตตก ผมแนะนำว่าอย่าฟังทำงานตั้งใจทำงานเก็บตังค์ไว้เยอะๆ ส่งตังค์กลับไทย โอเคครับ เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ